กรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้ ก็เห็นว่าอากาศดี เทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีวันที่ใดเอาเหรอ แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูว่ากว่าทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้จะซื้อกันเลยที่ หอกนะ ไม่ได้มาเพราะหลอกใครใช่ไหม เมืองหลวงฟ้าลาฝุ่นมากมายไปสูดดมเข้าไปน้องเคยก็เป็นภูมิแพ้ ที่กรุงเทพก็อันตราย ใจ เองไม่แพ้ พี่แต่ง อยากเจอเธอแถวนั้นช่างสุขใจเหลือเกินขอลองให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจพี่จ้าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับไม่ได้ ถ้ามาหลอกน้องไม่เต็มใจจะรักพี่ โอ้โอ้ พี่มาหลอก ดูไม่นาน ไม่อยากจะเดี๋ยวทิ้งน้องไม่ไปหรอกครับ ไม่ได้ได้ครับ ก็เห็น ไม่ทางครับสองทางสามทางครับ ไม่ว่าครับ ไม่ได้ครับ จ๋า หรอ ใจใจใจ จากข้างในไหนไหน รัวฟ้าละฝุ่นมากมากกางเกงในข้างยาวใส่กางเกงสีฟ้า แมงโคตรหืนเลยนะครับพี่โอ้ไม่นะครับพี่แมงโคตรสตีนเลยนะ เจอเธอแถวนั้นช่างสุดขี้รู้เธอขอลองให้เธออย่าเมินช่วยใส่ถุงยาง ขอคงรับรองฟ้าไม่ได้มาหลอกรักก็เต็มใจจะรักกันจบแล้วครับ